โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนนะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี ในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนเลยนะทุกคนอ๋อสำหรับใครที่อยากอยากได้โค้ดนะครับผมก็มีพี่มีคนมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับนะครับผมการ สมัครก็ง่ายๆนะทุกท่านบนจะเป็น user นะครับผมบรรทัดที่สองก็จะเป็นรหัสผ่านนะผมบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนบรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามให้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับทุกคน อ่า ก็เข้ามาในหน้าเว็บนะผมก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคนก็คือโปรโมชั่นพิเศษนะผมเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองทันทีเลยนะทุกคนก็ใครที่แบบว่าอยากได้นะครับผมก็ เติมนะครับผมเติมสามร้อยก็ได้หกร้อยทุกคนก็เติมห้าร้อยก็ได้พันหนึ่งนะทุกคนพี่ว่าคุ้มคุ้มมากๆนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับทุกคนแล้วก็นะครับสำหรับใครที่แบบว่า อยากได้ ไอ ดี ราคางบน้อยนะทุกคนก็เว็บนี้นะผมตอบโจทย์แน่นอนนะครับทุกคนก็จะมี ไอ ดี หัวค้างคาวนะครับผมหมวก F ไอ ดี โคตรรวยนะครับผมปืน up level นะครับ ไอ ดี หมัดเทพนะครับผม ก็จะมีต่างๆเลยทุกคนก็เนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูนะผมสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนนี่ฮะสองขวัญ ก็ตอนตอนนี้นะเว็บไอตอนนี้มันคลิปมันดูไม่ได้นะครับทุกคนก็น้องๆก็ดู ไปดูใน YouTube ได้นะผมถ้าเกิดใครแบบว่าไอ้นี่ไม่เป็นนะทุกคนแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะผมแล้วกดตรวจสอบไปเลยครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับทุกคน โอเคแล้วก็นะสำหรับการเติมโค้ดนะผมก็วิธีเติมโค้ดนะครับผม เติมโค้ดครับแล้วก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะทุกคนนี่ฮะ ดี ไอ ดี ขีดสองสี่ห้าแปดนะครับทุกคนได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยเฮ้ยทุกคนพี่ได้แปดสิบแล้วทุกคน ยังตึงนะทุกคน ให้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน โอเค ได้เท่าไหร่กันคอมเมนต์นะครับโอเคครับผม มาครับทุกคนก็แปดสิบนะครับผมนี่ฮะได้ไปแปดสิบจริงๆว่ะทุกคนเฮ้ย โคตรเวอร์ทุกคนก็แปดสิบอะไรบ้าง นี่ฮะทุกคนสายนักแข่งครับผม ไอดีสายนักแข่งนี่ว่าทุกคนไปตกเลยครับผม นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนนะพี่ได้ไอดีมาเรียบร้อยทุกคนนี่ฮะทุกคนเป็นไอดีที่เชื่อมเฟซนะทุกคน นี่ฮะ เฮ้ยโคตรคุ้มนะทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากได้ไอดีแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปดูในไอดีกันเลยดีกว่าผมว่า มันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนไปดูนะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี แล้วทุกคนก็นี่ครับผมจะเป็น ไอ ดี อ่าสาย สายนักแข่งนะทุกคนก็ นี่ครับทุกคน ก็ตึงนะทุกคนดูดิ ใครอยากได้แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคน ดูดิ ก็มีปืนอัพเลเวลเจ็ดหนึ่งกระบอกนะทุกคนเป็น เอ เค มังกรนะครับทุกคน แล้วก็มีท่าด้วยนะครับทุกคน อย่างตึงอ่ะเออ นี่ ใครอยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้บายครับทุกคน ไปเล่นก่อนละกัน